โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาทำการสรุป quest ตำราอัคนิโฮตรสูตร ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งใน quest ชื่อเสียงของเมือง Sumeru และยังเป็นอีกหนึ่ง quest ย่อยของตำราอรัญญกา ซึ่งใน quest นี้นั้นจะต้องทำต่อจากตำราวรุณคาถา ซึ่งก็สามารถดูได้ในใต้ description นี้ได้เลย ผมได้ทำ playlist เรียงตามลำดับไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าหากทำ quest ก่อนหน้านั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูคลิปนี้กันได้เลย ว่าจะมีเงื่อนไขและวิธีการอย่างไรบ้างอะนะ โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นทำ quest ตำราวรุณคาถาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นจะสามารถรับ quest ตำราอัคนิโฮตรสูตรได้ ตรงบริเวณใกล้ๆกับเสาหิวแรกของเมือง Sumeru ซึ่งตรงบริเวณนี้นั้นจะมีตัวของกลุ่มทหารรับจ้าง ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องเข้าไปคุยกับพวกเขากัน ก็เพื่อเป็นการรับ quest อะนะ โดยกลุ่มคนพวกนี้พวกเขาก็คือกลุ่มคนทหารรับจ้าง โดยตัวของพวกเขานั้นเป็นชาวทะเลทราย ที่เหมือนว่าพวกเขานั้นจะมาทำภารกิจบางอย่าง ซึ่งตัวของเรานั้นก็ได้คุยสัพเพเหระกับพวกเขานิดหน่อย ซึ่งในตอนนี้นั้นตัวของเราก็ยังไม่รู้จุดประสงค์ของกลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มนี้ ซึ่งในตอนนี้นั้นตัวของเราก็แยกย้ายกันไปด้วยดี โดยหลังจากที่ตัวของกลุ่มทหารรับจ้างนั้นได้ออกไปแล้ว ก็ดูเหมือนว่าจะมีตัวของทูตอารานะปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งทูตตัวนี้ตัวของเขานั้นก็มีชื่อว่าอารานาคิน เป็นอารานาคินผู้ไม่ชอบทราย
ข้าไม่ชอบทราย
เออ เมื่อกี้มันอนาคินนะ มุกโคตรเก่าเลย ซึ่งในส่วนของ quest ตรงนี้นั้นตัวของเราจะต้องตามหาเห็ด Zohrah โดยใช้ตัวของคุซาวะในการตามหา ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไร มันก็คืออุปกรณ์บางอย่าง ที่จะช่วยเราในการแก้ไข puzzle นั่นเอง ซึ่งหลักๆของ quest นี้นั้นก็คือเราจะต้องตามหาเห็ด Zohrah โดยใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ โดยอุปกรณ์ชิ้นนี้นั้นจะเป็น item สวมใส่ให้กับเรา ซึ่งตัวของมันนั้นจะสามารถใช้ในการซ่อมแซมกลไกที่ผุพังไปได้ โดยตัวของเรานั้นก็ต้องกดใช้เพื่อซ่อมแซมกลไกที่พังในส่วนของตรงนี้ และใส่พลังงานธาตุไม้เข้าไปเพื่อเปิดเส้นทาง ซึ่งหลังจากนี้นั้นตัวของเราก็สามารถเดินตามทางต่อได้เลย โดยสถานที่ตรงบริเวณนี้นั้นก็คือสถานที่ที่มีตัวของเห็ด Zohrah อยู่ โดยในส่วนนี้นั้นตัวของเราจะต้องทำการลดระดับน้ำลงซะก่อน โดยขั้นตอนการลดระดับน้ำในส่วนของที่แรกนั้น ตัวของเราจะต้องขึ้นไปซ่อมแซมเสากลไก เพื่อที่จะใช้ลดระดับน้ำนั่นเอง โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นซ่อมแซมและใส่เสาพลังงานเรียบร้อยแล้ว ระดับน้ำในพื้นที่นี้ก็จะลดลงไปนิดหน่อย ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะไปลดระดับน้ำที่ต่อไปกัน โดยหลังจากที่ตัวของเราลดระดับน้ำจุดที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะลงไปสำรวจตรงบริเวณด้านล่างที่ระดับน้ำมันลดลงแล้ว ซึ่งตัวของเห็ด Zohrah นั้นจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เลย แต่ตัวของอารานาคินนั้นก็ได้บอกว่าอันนี้ไม่ใช่เห็ด Zohrah หรอก เป็นเพียงแค่เห็ดธรรมดา โดยตัวของอารานาคินนั้นก็ยังได้บอกอีกว่าเห็ด Zohrah นั้นได้หนีไปแล้ว และหลังจากที่ตัวของเขานั้นได้พูดคุยกับเห็ดทำให้ตัวของเรานั้นรู้ว่าตัวของเห็ด Zohrah ที่แท้จริงนั้น มันอยู่ลึกเข้าไปมากกว่านี้อีก ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงบริเวณที่มีแดนมรณะอะนะ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องเดินทางเข้าถ้ำนี้ไปตามหาเห็ดนั้นต่อ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมมันก็จะมีกลไกที่ขวางทางเราอยู่ตัวของเรานั้นก็ต้องซ่อมแซมมันก่อนซึ่งซ่อมแซมเสร็จแล้วก็ใส่พลังงานธาตุเสร็จแล้วนั้นก็เดินทางไปกันต่อได้เลย โดยเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงปากถ้ำที่กำหนดแล้วตัวของเรานั้นก็จะเจอกับคนคุ้นหน้าคุ้นตาของเรานั่นก็คือกลุ่มของทหารรับจ้างที่กันไม่ให้เราเข้าไปซึ่งเหมือนว่าตัวของพวกเขานั้นกำลังวางแผนที่ทำอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งตัวของเรานั้นก็ได้เจรจากับเขาเพื่อให้ตัวของเรานั้นสามารถเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ได้ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ทำให้ตัวของเรานั้นสงสัยในตัวของกองทหารรับจ้างนี้เป็นอย่างมากแต่ในตอนนี้นั้นก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนะตัวของเรานั้นก็จะเข้าไปสำรวจในถ้ำอีกเช่นเดิม โดยเมื่อตัวของเราเข้ามาถึงถ้ำตรงบริเวณนี้แล้วนั้นตัวของเรานั้นก็ต้องทำการลดระดับน้ำอีกเช่นเดิมซึ่งในส่วนแรกนี้นั้นก็สามารถตามผมมาได้เลย โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นลดระดับน้ำจุดแรกเรียบร้อยแล้วนั้นเราก็จะไปยังจุดต่อไป โดยเมื่อตัวของเราลดระดับน้ำลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นตัวของเรานั้นก็จะลงไปสำรวจบริเวณด้านล่างโดยตรงบริเวณนี้นั้นตัวของเรานั้นจะต้องทำลายผนึกซึ่งผนึกนั้นมันจะถูกซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆซึ่งในจุดแรกนั้นมันจะถูกซ่อนอยู่หลังกำแพงหินตัวของเรานั้นก็จะต้องเก็บเมล็ดพลังงานธาตุไม้ โดยเมื่อตัวของเราทำลายหินเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็ต้องซ่อมแซมกลไกตรงบริเวณนี้ซึ่งมันก็จะมีอยู่สามอันโดยสองอันก็จะอยู่ด้านหน้าส่วนอีกอันอันสุดท้ายนั้นจะอยู่ด้านใน โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นแก้ไขกลไกเสร็จเรียบร้อยทั้งสามอันตัวของทหารรับจ้างนั้นก็จะปรากฏตัวออกมาซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องจัดการกับพวกเขาจนพวกเขานั้นหนีไปและตัวของเรานั้นก็จะต้องตามหาเห็ด Zohrah กันต่อโดยเมื่อตัวของเรานั้นมาตามหาเห็ด Zohrah ตรงบริเวณนี้ก็จะดูเหมือนว่าเห็ดนั้นได้หายไปแล้วโดยตัวของคนที่ขโมยเห็ดไปนั่นก็คือกลุ่มกองทหารรับจ้างนั่นเองซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องตามเธอออกไป โดยเมื่อตัวของเรานั้นตามตัวของเธอออกไปยังนอกถ้ำเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะเข้าไปคุยกับกลุ่มทหารรับจ้างซึ่งก็ดูเหมือนว่ากลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มนี้นั้นถูกจ้างโดยนายจ้างคนหนึ่งให้มาตามหาเห็ดชนิดนี้ซึ่งเห็ดชนิดนี้นั้นก็เป็นเห็ดที่เราต้องการอยู่พอดีเหมือนกันซึ่งในส่วนของตรงนี้นั้นเรามีสองวิธีในการได้เห็ดชิ้นนี้มาข้อหนึ่งนั้นก็คือการเจรจาด้วยดีข้อสองก็คือตบตีเพื่อแย่งเห็ดกันซึ่งผมก็ไม่อยากเสียเวลามากนะตีง่ายกว่าผมคิดว่าซึ่งหลังจากที่ตัวของเราจัดการกับกลุ่มของพวกเขาเสร็จทั้งหมดแล้วตัวของเรานั้นก็จะได้เห็ด Zohrah มาซึ่งมันก็จะเป็นการจบ quest ไปในส่วนของจุดแรกก็เพราะว่าตัวของเรานั้นยังจะต้องไปอีกสองจุดและเมื่อจบในส่วนของตรงนี้แล้วนั้นตัวของเราจะได้บทเพลงที่จะเป็นบทเพลงที่สามารถใช้ในการฟื้นฟูกลไกบางอย่างได้ โดยต่อไปหลังจากที่ตัวของเราเสร็จในบทแรกแล้วนั้นตัวของเรานั้นก็จะไปยังที่ต่อไป ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงยังบริเวณที่กำหนดเรียบร้อยแล้วนั้นตรงบริเวณนี้ตัวของเรานั้นก็จะเจอกับตัวของอาราการุที่เป็นเพื่อนของอารานาคินซึ่งตัวของอาราคุระนั้นก็คือคนที่จะช่วยเราตามหาดอกบาซามที่เป็นดอกดอกหนึ่งที่ใช้ในเทศกาลไร้อาวรณ์ซึ่งก่อนที่ตัวของเรานั้นจะไปหาดอกบาซามกันตัวของอารากุระนั้นก็ได้บอกปัญหาบางอย่างกับเราว่าในตอนนี้นั้นแดนมรณะได้แพร่กระจายมาอย่างรวดเร็วทำให้ตัวของเขานั้นไม่มีเวลาไปหาดอกบาซามซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวของเราจะต้องออกเดินทางกับอาราคุระเพื่อไปช่วยจัดการกับแดนมรณะที่ขวางทางอยู่พร้อมกับตามหาดอกบาซามไปด้วยซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวของเราก็ต้องออกเดินทางไปพร้อมกับอาราคุระโดยตัวของอาราคุระในส่วนนี้นั้นจะมอบพลังบางอย่างให้ตัวของคุซาระของเราก็คือพลังในการทำลายกำแพงเถาวัลย์โดยตัวของเรานั้นก็สามารถกดใช้กุซาวะในการทำลายกำแพงเถาวัลย์สีเขียวนี้ได้ ซึ่งเมื่อตัวของเราทำลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นตัวของเราก็จะไปต่อ โดยเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงถ้ำจุดนี้เรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะพบกับสัญลักษณ์บางอย่างซึ่งในส่วนนี้นั้นมันก็คือสัญลักษณ์รูนนั่นเองโดยสัญลักษณ์รูนพวกนี้ก็คือสัญลักษณ์ของความทรงจำตัวของชาวอาราลนะนั้นจะบันทึกข้อความความทรงจำเหล่านี้เป็นอักษรรูนเพื่อบันทึกเหตุการณ์ในอดีตนั่นเองซึ่งอักษรรูนภายในถ้ำแห่งนี้นั้นยังมีอีกหลายที่ซึ่งจะมีตรงไหนบ้างก็มาดูกันได้เลย โดยอักษรรูนในจุดแรกนั้นก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลยซึ่งอักษรรูนในจุดแรกนั้นจะซ่อนอยู่หลังหิน ซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวของเราก็ตรวจสอบแล้วไปยังที่ต่อไปกัน ซึ่งในตำแหน่งต่อไปนั้นก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลยซึ่งเมื่อขึ้นเถาวัลย์ตรงนี้ไปก็จะเจอเลยอะนะ โดยเมื่อตัวเรากดตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปยังที่ต่อไปซึ่งก็สามารถวิ่งตามผมจากจุดเดิมมาได้เลย โดยหลังจากที่ตัวของเราตรวจสอบอักษรรูนโบราณครบทั้งสามอันเรียบร้อยแล้ว ตัวเรานั้นก็จะกลับไปคุยกับอาราการุโดยตัวของอาราการุนั้นก็จะเล่าว่าตัวของเราจะต้องเดินทางไปยังดินแดนเคียฟเพื่อตามหาดอกบาซางมันต่อไปโดยตัวของเรานั้นก็จะออกเดินทางไปยังด้านนอกของถ้ำโดยก็จัดการ monster ตรงบริเวณนี้ก่อน แล้วเมื่อตัวของเราออกจากถ้ำจนมาถึงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าตัวของเรานั้นก็จะต้องลงไปสำรวจตรงบริเวณเถาวัลย์ด้านล่างนี้อีก โดยเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะเจอกับดอกบาซามที่ในตอนนี้นั้นกำลังถูกผนึกอยู่ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องตามหาวิธีการปลดผนึกดอกบาซามนี้โดยวิธีการนั้นให้ตัวของเรานั้นสังเกตซีรีสองตัวซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวผมก็จะตามซีรีตัวด้านซ้ายไปก่อน โดยเมื่อตัวของเราเดินทางตามซีรีมาจนถึงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นต้องทำลายหินและเปิดใช้กลไกเพื่อเป็นการปลดล็อกบาซามชั้นที่หนึ่ง โดยหลังจากนี้ตัวของเรานั้นก็จะต้องพาซีรีไปส่ง และเมื่อตัวของเราพาซีรีมาส่งยังแท่นเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะต้องกลับไปพาซีรีอีกตัวมาส่งเช่นกัน โดยหลังจากที่ตัวของเราปลดล็อกบาเรียดอกบาซามชั้นที่สองเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะต้องพาซีรีมาส่งอีกเช่นเดิมเพื่อเป็นการปลดล็อกบาเรียประตูใหญ่ โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นปลดล็อกประตูใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็ต้องเข้าไปสำรวจด้านในเพื่อตามหากลไกปลดล็อกดอกบาซามอีกชั้นหนึ่ง โดยในส่วนตรงนี้นั้นตัวเราต้องจัดการกับ monster ซึ่งเมื่อจัดการเสร็จมันก็จะมีหินให้เราทำลายได้ซึ่งตัวของเราก็จะทำลายและเข้าไปต่อ โดยในส่วนของตรงนี้นั้นตัวของเราก็จะเจอกับ monster เช่นเดิมโดยหลังจากที่เราจัดการกับ monster เสร็จมันก็จะมีกำแพงให้เราทำลายซึ่งหลังกำแพงนี้แหละก็คือกลไกปลดล็อกดอกบาซูม และเมื่อตัวของเราปลดล็อกทั้งสามตำแหน่งเสร็จตัวของเรานั้นก็จะไปเก็บดอกบาซามกัน โดยก็ดูเหมือนว่าตัวของอารากุระในตอนนี้นั้นกำลังกระซิบกระซาบอะไรกับดอกบาซามอยู่ซึ่งหลังจากนี้นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นก็มาดูกัน โดยดูเหมือนว่าเมื่อตัวของเราเก็บดอกบาซามมาเรียบร้อยแล้วระดับน้ำในพื้นที่ที่เราเข้าไปสำรวจเมื่อกี้นั้นจะเพิ่มสูงขึ้นนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของเราเก็บดอกมาซามานั่นเองซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ถือว่าเป็นการเสร็จใน quest ตรงนี้แต่ตัวของเรานั้นก็ยังต้องไปอีกที่นึงเพื่อตามหาและรวบรวมของไปใช้ในเทศกาลไร้อาวรณ์ โดยในจุดต่อไปนั้นตัวของเราก็จะเดินทางไปยังป่าเห็ดซึ่งมันก็จะอยู่ตรงบริเวณมุมบนขวาของแมปโดยเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงยังพื้นที่แห่งนี้แล้วนั้นตัวของเราก็จะเจอกับตัวของอารานะซึ่งตัวของเขานั้นก็มีชื่อว่าอารานากะตัวของเขานั้นก็คือผู้พิทักษ์สวนมาจิฮิมะหรือก็คือตัวของป่าเห็ดตรงบริเวณนี้นั่นเองโดยใน quest ในส่วนนี้นั้นตัวของเราจะต้องมาตามหาย่ายาน่าเพื่อนำมาทำเป็นอาราฮาโนมานั่นเองเพื่อที่จะไปใช้ในเทศกาลไร้อาวรณ์โดยตัวของเรานั้นก็จะออกตามหาย่ายาน่านี้ไปพร้อมกับอารานากะโดยเมื่อตัวของเรามาถึงจุดที่อยู่ของย่ายาน่าเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะพบว่าตัวของย่ายาน่านี้นั้นมันถูก barrier ล็อกไว้อยู่ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องไปแก้ไขกลไกบริเวณรอบๆก่อนเพื่อปลดล็อก barrier และเก็บย่ายาน่าขึ้นมาซึ่งมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามจุดตามแผนที่เลยโดยจุดแรกที่ผมจะไปก็คือจุดตรงบริเวณตรงนี้ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงตัวของเราก็กดใช้คุซาวะในการแก้กลไกซึ่งมันจะทำให้ตัวของกลไกลอยขึ้นมาให้เราได้สัมผัส โดยหลังจากที่ตัวของเราสัมผัสเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะปลดล็อกบาเรียขั้นหนึ่งซึ่งเราก็ไปยังที่ต่อไปได้เลย โดยในจุดถัดไปที่ผมจะไปก็คือตรงบริเวณตรงนี้โดยเมื่อตัวของเรามาถึงก็เช่นเดิมใช้คุสวะในการเรียกกลไกขึ้นมาเสร็จแล้วนั้นก็สัมผัสตัวของกลไกเพื่อเป็นการปลดล็อกในชั้นที่สองและตัวของเรานั้นก็จะไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยจุดต่อไปจะอยู่ตรงบริเวณด้านบนนี้ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงในส่วนของตรงนี้นั้นมันจะมีบาเรียป้องกันไว้อยู่ชั้นหนึ่งซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องไปเก็บก้อนพลังงานธาตุไม้มายิงเพื่อปลดล็อกบาเรียตรงกลางนี้ซะก่อน เสร็จแล้วก็เข้าไปกดใช้กลไกคุซาวะและตัวของเรานั้นก็ไปสัมผัสกับกลไกเช่นเดิมเพียงเท่านี้นั้นก็จะเป็นการปลดล็อกหญ้ายานะซึ่งในตอนนี้นั้นตัวของเราก็สามารถไปเก็บหญ้านี้ได้เลย โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นมาเก็บหญ้ายานะเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานั้นก็จะนำหญ้ายานะอันนี้กลับไปรวมกับส่วนที่เหลือที่เรานำมาได้ ซึ่งเมื่อตัวของเรากลับมายังที่พักของอารานากะเรียบร้อยแล้วเราสมาชิกทูตจิ๋วนั้นก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยซึ่งหลังจากนี้แหละตัวของเรานั้นจะต้องดำเนินการชำระล้างแดนมรณะที่อยู่ในความฝันของต้นเห็ดเหล่านี้ซึ่งวิธีการจะชำระล้างได้มีประสิทธิภาพที่สุดนั้นจะต้องใช้ยาอาราฮาโอมะที่จะสามารถทำได้จากวัตถุดิบที่เราไปตามหาทั้งสามอย่างนั่นเองซึ่งในตอนนี้ตัวของเราก็รวบรวมมาครบเรียบร้อยแล้วเรานั้นก็เริ่มวิธีการทำยาได้เลย โดยหลังจากที่ตัวของเราได้ยามาเรียบร้อยแล้วตัวของเราก็จะไปใช้ยานี้กัน โดยดูเหมือนว่าหลังจากที่ตัวของเราใช้ยาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเข้ามาในโลกแห่งความฝันเพื่อมาชำระล้างแดนมรณะในพื้นที่แห่งนี้โดยตัวของเราอารานะที่มากับเราในตอนนี้นั้นก็จะร่วมด้วยช่วยเราสู้ด้วยแต่จะเป็นการช่วยในรูปแบบของไอเทมที่จะสามารถกดใช้ตามลักษณะเฉพาะของอารานะแต่ละตัวได้โดยหลังจากนี้นั้นตัวของเราก็จะเดินเข้าไปยังแดนมรณะ โดยเมื่อตัวของเรานั้นเดินทางมาถึงบริเวณนี้แล้วตัวของเราก็ต้องจัดการกับแดนมรณะตรงบริเวณนี้โดยตัวของเรานั้นก็ต้องใช้กุศวะตามความเหมาะสมของกลไกด้วยโดยตัวของเรานั้นก็จะออกเดินทางไปจัดการกับแดนมรณะกันเลยดีกว่าซึ่งก็มาเริ่มในจุดหนึ่งกันก่อนเลยจัดการกับมอนก่อนแล้วก็ใช้กุศวะสีเหลืองในการคืนสภาพกลไก แล้วก็ใช้สีเขียวในการทำลายหินตรงนี้ ซึ่งเมื่อสัมผัสทั้งสองกลไกเสร็จมันก็จะเป็นการปลดล็อกเสาพลังงานธาตุไม้เพื่อทำลายตัวของแดนมรณะนั่นเอง โดยในอันต่อไปนั้นจุดที่สองตัวของเราก็คือสภาพกลไกโดยใช้สีเหลือง และอันต่อไปไปยกน้ำโดยใช้สีส้ม เสร็จแล้วนั้นก็กลับไปสัมผัสทั้งสองฝั่งเก็บพลังงานธาตุไม้และยิงใส่แดนมรณะ โดยต่อไปในจุดที่สามนี้ตัวของเราก็จะใช้สีส้มในการยกขึ้นมา ส่วนอีกอันก็ใช้สีเขียวในการทำลาย ซึ่งเสร็จแล้วก็ไปยิงก้อนพลังงานของแดนมรณะ โดยในสุดท้ายนี้ตัวของเราก็จะกระโดดไปกำจัดแดนมรณะที่สุดท้าย โดยเมื่อมาถึงแล้วก็จัดการกับ monster ก่อน ซึ่งเมื่อจัดการเสร็จตัวของเราจึงจะสามารถทำลายแดนมรณะนี้ได้ โดยเมื่อตัวของเราจัดการกับแดนมรณะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวของเรานั้นก็จะขึ้นไปคุยกับอานารานะ ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็จะเป็นการจบ quest quest นี้ โดยตัวของเราทูตจิ๋วทั้งสามตัวนั้น ก็จะกล่าวขอบคุณตัวของเรา ที่ตัวของเรานั้นได้มาช่วยกำจัดแดนมรณะนี้ให้ทำให้ตัวพวกเขานั้นสามารถกลับไปร่วมเทศกาลไดอาวอนได้ ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะได้เจอกับเขาในเทศกาลนั้นนั่นเอง ซึ่งในส่วนของ quest นี้นั้นก็จบลงไปเท่านี้เลย ก็ถือได้ว่าเป็น quest ที่ยาวนานเป็นอย่างมากอะนะ โดยสุดท้ายในคลิปนี้นั้นผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาจนจบ ซึ่งในคลิปนี้นั้นอาจจะมีข้อผิดพลาดที่ผมตกหล่นไปมากเกินไปหน่อย ตัวผมนั้นก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลย ก็ต้องขอสารภาพตามตรงว่าตอนตัดคลิปนี้นั้นเบลอๆเพราะง่วงอะนะ แล้วใครใช้ให้มาตัดคลิปตอนง่วงละวะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปละกัน โดยในส่วนของ quest ตำราอรัญญกานั้นก็ยังไม่จบ ซึ่งตัวผมนั้นก็จะมาต่อกันในคลิปหน้า ซึ่งอย่างไรนั้นก็รอติดตามดูกันได้ สามารถดูได้ใน playlist ด้านใต้ description นะนะ ซึ่งสุดท้ายแล้ววันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในตำราอรัญญกาตอนต่อไป สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า